ที่เราได้รับความร่วมมือจากสัพพบุรุษและก็ไม่ใช่สัพพบุรุษที่มาร่วมทำการละหมาด อีดฟิตรีในวันนี้เราเปิดโอกาสครับให้ทำการตักบีรตั้งแต่เช้าหลังซุบฮีแล้วจนกระทั่งถึงเวลา 9 นาฬิกาวันนี้เราจะทำการละหมาดอีก 5 นาทีครับเราจะเริ่มละหมาดเพราะว่าเนื่องจากว่าในอีดิลฟิตรีนั้นไม่มีวันตัสรีกเพราะว่าหลังจากที่อิหม่ามได้ทำการคุตบะห์และก็จบ ในการทำคุตบะห์และทำการละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่มีการกล่าวตักบีรหลังจากนั้นอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีวันตัสรีกวันตัสรีกนั้นเฉพาะอีดิลอัฎฮาเท่านั้นเองที่จะมีอีก3วันหลังจากนั้นที่ให้ท่านไปทำการตักบีรที่บ้านอะไรอะไรต่างๆเหล่านั้นได้มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปิดโอกาสเพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่ได้จ่ายข้าวสารฟิตรอในช่วงเช้าก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเวลาของการจ่ายข้าวสารฟิตรอสุดท้ายก็คือเมื่ออิหม่ามได้ตักบีรอตุลอิหรามในละหมาดอีดฟิตรีแล้วนั่นก็ถือว่าช่วงนั้นหมดในเรื่องของการจ่ายข้าวสารฟิตรอเราจึงให้โอกาสอย่างนี้นะครับแต่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งหลังจากที่เราอยู่กันมาในเดือนรอมฎอนมาทำการละหมาดตะรอเวียห์ละหมาดวิเตรละหมาดอะไรอะไรต่างๆกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้มา ประดับประดาในวันอีดิลฟิตรีด้วยกับการกล่าวตักบีรและก็อินชาอัลลอฮ์ครับหลังจากนั้นการซิยาเราะห์กุโบร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้เข้าไป พบบรรดาหลุมฝังศพของใครครับของปู่ย่าตายายของเราของลูกหลานเราอัลฮัมดุลิลละห์อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเราไม่ได้ถือว่าเป็นความวาญิบเป็นความจำเป็นแต่อย่างน้อยเมื่อเราได้มามัสยิดแล้วเราก็เข้าไปซิยาเราะห์กุโบร์ พี่ป้าน้าอาเราบิดามารดาของเราปู่ย่าตายายของเราอันนั้นก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับแต่ว่าท่านไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่มีโรงเรียนเพราะฉะนั้นเด็กที่เรียนหนังสืออัลกุรอานอะไรอะไรเนี่ยมันได้ครับคนเดินผ่านไปอะไรไปก็อัลฮัมดุลิลละห์มันเป็นส่วนหนึ่งครับเป็นกูโบสของเรานี่เท่ากับเป็นกูโบสที่มีคนผ่านอยู่ตลอดเวลาคนมาละหมาดอัลฮัมดุลิลละห์ออกไปก็ต้องผ่านกูโบสกลับมาก็ต้องผ่านกูโบสเพราะฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์ครับช่วยขอดุอาคนที่มาทำดีที่มัสยิดมาทำละหมาดอะไรออกไปผ่านไปเนี่ยในกูโบสอาจจะสบายด้วยไม่ถูกอาซาบกูโบสด้วยอินชาอัลลอฮ์นะครับอันนี้เป็นเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มันเป็นผลพลอยได้ที่เราบรรดาอิจมะอุลามะได้กล่าวไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีครับใครที่มาฝังปู่ย่าตายายที่มามีหลุมฝังศพอยู่นี่ทุกวันครับต้องมีครูต้องมีอิหม่ามต้องมีคอเตบต้องมีบิลันต้องมีเดินผ่านกันทุกวันอย่างน้อยผ่านไปปั๊บให้สลามอ่านกุรอานอ่านฟาติฮะอ่านอะไรอะไรเป็นสิ่งซึ่งที่ผลกำไรทั้งหมดนะครับตรงนี้เป็นผลกำไรและก็เป็นการชะฟาอะห์เป็นการช่วยเหลือคนที่อาจจะถูกอาซาบกุโบร์อาจจะอะไรอะไรต่างๆเมื่อได้รับ ผลบุญจากส่วนที่นักเรียนก็ดีมาอ่านกุรอานมาอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ท่านก็มีส่วนครับมีส่วนยังไงท่านมาบริจาคให้กับมัสยิดเสร็จแล้วมามัสยิดมีกิจกรรมก็มาช่วยกันเงินทุกบาททุกสตางค์ไปไหนครับไปเป็นเงินเดือนครูเป็นค่าน้ำค่าไฟมัสยิดเป็นกิจกรรมต่างๆของมัสยิดอัลฮัมดุลิลละห์ส่วนที่เป็นส่วนใหญ่ๆนั้นก็เป็นส่วนซึ่งที่คณะกรรมการของเราได้พยายามที่จะติดต่อประสานงานกับทางไหนกับทางรัฐบาลจากอะไรต่ออะไรเราก็ได้งบประมาณมาอยู่ตลอดจนกระทั่งที่อื่นก็บอกเออทำไมอิสฮากได้มาอยู่ตลอดเพราะตรงนี้ผมทำเป็นสองหน้าที่เป็นทั้งอิหม่ามแล้วก็เป็นทั้งประธานชุมชนเพราะฉะนั้น ชุมชนเนี่ยมัสยิดอยู่กับชุมชนเนี่ยมีรายได้ทุกเดือนนะเดือนละ 5,000 5,000 ไปไหนเราก็ทำกิจการของมัสยิดอยู่ตรงนี้แหละครับเขาก็ชอบโอเคเขาก็ชอบมาถึงมาเห็นอ๋อมันน่าจะให้ผมบอกว่ามันน้อยไป 5,000 น่าจะได้มากกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ที่อื่นแล้วก็ มีมัสยิดอยู่มีชุมชนและท่านอย่าทะเลาะกับชุมชนชุมชนมีงบประมาณอยู่ตลอดครับเดี๋ยวก็ได้นั่นมานี่ผมก็เดี๋ยวจะได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าผมทำในนามประธานชุมชนแล้วก็เซ็นในนามอิหม่ามในฐานะอนุญาตให้ใช้สถานที่มาเสริมสร้างได้อินชาอัลลอฮ์ที่มีโครงการจะต้องปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพราะแคบไปแล้วเด็กของเราไม่มากเป็นร้อยๆคนเวลานี้แต่ว่าเรายังมีอะไหล่หมายถึงว่ายังมีอาคารเรียนของเราอยู่นะครับก็สามารถที่จะขยับขยายไปได้อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งผมถึงลากส่วนต่างๆของอะไรครับของราชการมาอยู่กับเราถ้าส่วนราชการมีส่วนต่างๆราชการเดี๋ยวแพทย์มาเอามาเยี่ยมมาดูผมก็บอกเอ้ยตรงนี้มันเล็กไปแล้วน่าจะทำใหญ่บอกอินชาอัลลอฮ์ แต่เขาไม่ได้ว่าอินชาอัลลอฮ์ผมบอกอินชาอัลลอฮ์บอก เดี๋ยวงบประมาณมีแล้วจะดำเนินการให้ผมบอกว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นศูนย์ 43 มาอยู่ที่นี่จ้ะมันจะได้มีหมอมาอยู่ประจำทุกวันใครที่เป็นอะไรก็มาเข้าที่นี่ก่อนถ้าเป็นฝรั่งเป็นส่วนที่เป็นสาขาเนี่ยมันไม่มีหมอประจำอาทิตย์ที่มาวันหนึ่งมันบางทีไม่ได้มาเลยก็คนไข้พอมาไม่มีหมอมีแต่พยา